สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้เราก็มาย้ำฝันกับน้องโอโซนนะครับโอ้ไม่ใช่ฝันเนาะเป็นเซนส์นะครับเนาะ ก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับน้ำใจที่ฝากมาให้น้องโอโซนด้วยนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากผลงานเพลงไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ แต่เพลงก็น่าจะเร็วๆนี้แหละครับ นะครับ น่าจะได้พบกับเพลงใหม่ของแอดด้วยนะครับ เดี๋ยวไปพบกับน้องโอโซนนะครับ กับคุณพ่อสำราญกันนะครับ ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้น่าจะรออยู่นะครับ สวัสดีครับ คุณพ่อสำราญโอ้
ครับสวัสดีครับโอโซน
สวัสดีครับสวัสดีครับโอโซนลูก โอ้
วันนี้
ยังไงครับคุณพ่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับ เอฟ ซี รออยู่เลย
อ๋อ วันนี้เนาะตั้งแต่
อืม
โอโซนเขาบอกถูกมาเจ็ดแปดงวดแล้วเนาะแต่พลาดไปเจ็ดศูนย์งวดหนึ่ง
อืม เออไปออกลาวพัฒนาเนาะ
ออกลาวพัฒนาก็เลย ไม่ได้เน้นเนาะ
อืม
เวลาหวยถูกก็ไม่ได้เน้น สี่สี่ก็ไม่ได้ทำเนาะ
อืม
แล้วก็ศูนย์สองก็ไม่ได้ทำ
อืม
แล้วก็ อะไรหนึ่งสี่
อืม
ก็ ทำแล้วก็ไม่ได้เน้นตอน
ไม่ไม่ได้ย้ำเนาะ
ตอนใกล้ไม่ได้ย้ำตอนหวยออก
อืม
แล้ว ก็ เก้าเจ็ดเนาะ
จับผมล่าสุด
ล่าสุดก็เก้าเจ็ดก็ไม่ได้ย้ำบางทีพี่น้องอาจจะลืมไปอะไรบ้าง
ครับ
เพราะว่า มันมาตั้งแต่ งวด ที่หวยออกใหม่ๆเลยมา
อืม
มาทำเนาะ
ครับ
และก่อนนี้โอโซนเขาก็ ไม่ได้ย้ำอะไรหรอกแต่เก้าเก้าแปด
เก้าแปด
แต่เขาบอกแล้วเก้าแปด
อืม
แต่ อ่าสองเจ็ดหกอันนี้ก็อยู่ใน เข็ม
เตอร์เนาะ
มอเตอร์แต่วันนี้เขาย้ำก็ย้ำสามตัวครับ
อืม อ๋อมีสามตัวเพิ่มมา
ย้ำแค่สามตัวเพิ่ม
อืม
อ่าเจ็ดเก้าแปด
อ๋อเจ็ดเก้าแปด
ครับ
ใช่ไหมโอโซนลูก
นี่เขาย้ำ
ถูกไหม ถูกเหรออ๋อ
ครับเฉพาะไอ้เลขสองตัวมันก็อยู่เหมือนเดิม
อืม
แต่มาย้ำสามตัวเจ็ดเก้าแปด
อืม
ครับแค่นี้แหละ
แล้วได้ได้ข่าวว่าคุณพ่อฝันอะไรมั่งหลังจากที่
อ๋อก็ฝันเห็นแต่คนถูกๆแต่ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าเนาะ
อืม
เห็น เห็นคนชื่อชื่อเทศนะ
โอ้เทศ
เทศมันก็ถูกเนาะ
อืม
อ่าคนที่สองก็ชื่อยายตรึมยายตรึมถ้าภาษาเขมรเขาว่าเต้าอย่างนี้นะ
อ๋อ
ผมว่า มันน่าจะถูกอีก
คิดว่าเข้าอีก
คิดว่าข้าวอีก
อืม
ก็ยังไงไงก็ เบาๆนะครับ
<laughs>
<laughs> ผมก็กลัวมันอะไรเรื่องอย่างนี้มันก็ไม่แน่นอนเนาะ
อืม
เพราะว่าเคยถูกมาแล้วเจ็ดแปดงวดก็เลย
อืม
ได้ใช้กลองมาประมาณสองงวด
อืม
เท่านั้นแหละสามงวดนี้
ครับ
สี่งวดกับเจ็ดศูนย์แต่มันไม่ถูก อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
ครับ แล้วยังไงน้องโอโซนคือเขาก็พูดเองย้ำเองเหมือนงวดไอ้เก้าเจ็ดหนึ่งสี่เลยใช่ไหมคุณพ่อ เขาย้ำเองใช่ไหมลูก
เขาพูพูดเองเขาย้ำเองไม่ไม่ได้ถามอ่ะ
อืม อืม
เพราะเพราะว่าถ้าถามถามเขาเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
อืม
ไม่ได้ถามเขาก็พูด
อืม
อย่างนั้นแหละแต่ถ้าถามถามเขาถามโอโซนไป แกไม่รู้เรื่องอะไรหรอก แกไม่พูดหรอกไอ้เรื่องเลข
อ๋อ
แกพูดไป
ผีหลวงตามาไหมลูก ไม่มาแล้ว ผมมาบอกแต่ต้นงวดอย่างเดียวเลยเนาะ
บอกถึงต้นงวดอย่างเดียว
อืม อืม เท่ากับย้ำตัวเดิมอ่ะเนาะคุณพ่อ
ครับย้ำตัวเดิม
เออ แล้วก็วันนั้นก็อะไรนะ หมามัน เขาเรียกอะไรอะ เหมือนมัน
มามันทำให้โชค
เออ เหมือนมันดันตูดเอา
มาตูด
ลากเข้าบ้านอย่างเงี้ยเนาะ
เข้าบ้านนะ
มันคันอ่ะนะแต่ลากเข้าบ้านก็ถือว่าน่าจะมีโชคเนาะ
ครับ ครับ
อืม ก็
สุดท้ายเนาะ
ครับ
ขอให้เพื่อน เอฟ ซี ทั้งหลาย
อืม
มีโชคมีลาภ และมีความสุข ตลอดปี
อืม
ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ขอให้โชคดีขอให้โชคดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ
อ่า ครับครับ อ่า ครับ เพื่อน เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อสำราญเนาะ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน
อืม
เอฟ ซี ที่ร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ว่าจะ เอ่อ ไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ พรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า น้องโอโซนจะรักษาแชมป์หรือว่าจะเป็นแชมป์สมัยที่แปดได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาลุ้นกันนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ คุณพ่อสำราญครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับโอโซนลูก สวัสดีครัับ
บอืม